ต,ตัวนี้มันเหลืออยู่ที่เดียวนะที่ผมเนี่ยอีกใจมันหนมมุ่มแต่ตัวมันแก่สังขารมันร่วงโอยเด็กที่เขียนอยู่กับผมมันบอกว่าถ้าไม่มาดูผมนะมันก็นึกว่าวัยรุ่นเขียนอะไรพวกเนี้ยตัวหนังสือต้องใหญ่นะเรื่องต้องดีรูปต้องสวยนะต้องหล่อน้องเอ๋ต,ต้องสวยนะทำเรื่อยๆทำจนตาย อาจรย์ภัยมาตักก้งแต่ผมเล็กๆแล้วผมช e อบอ่านหนังสือมาดูหนังสือแล้วก็อา่านหนังสือมาขายเท่ากับผมเด็กๆผมไปดูกระตนูนมันสวยใช่ไหมออกมาไปผ่านฟ้าเข้าไปซื้อหนังสือซื้อมาขายตอนนั้นผมก็จะเริ่มเขียนกระตูนละไม่ไม่มีเรียนหัดเองืูแบบแต่เราต้องแต่งด้วเองนะผมก็ดูจากที่ผมไปรับมาเนี่ยมันสวยผมก็หัดเขียนวนี้เขียนจินดาพอดีพี่เขาเขียนอยู่ใกล้ๆ บา้านผมผมก็ไปหาแอทุกวันไปถามผู้กนันถามอะไรเงี้ยผมก็จะไปเสงตา้มลงพิมพ์ไปค้างไปเลยไฟฟ้าหาความรู้ต่างๆนานาภาษาเด็กนะหากันเองนี่ฝ่าเราอยาไปตะปนพ่อแม่อะไรเงี้ยหัดจริงจัง,งสขของปีวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ก็ยาวเลยทั้งคืนแม่ก็ไม่ค่อยชอบหรอกแม่จะมาเตือนให้ผมนอนอยู่ด้วยนะอยากจะได้พิมพ์ด้วยอยากจะได้ตังค์ด้วยอยากจะมีชื่อเสียงด้วย ไปเรียนไทยวิกิตสินิดนะเรียนหลายอย่างเรียนสีด้วยเกียรติ์ตุนเลยตบบนี้มาเลยกียรติ์ตุลอย่างเดียวเลย <S <S แผ่นละห้าบาทแต่ห้าบาทสมัยก่อนใช้ได้นะอาทิตยโนนจะเขียนติั้งสองตั้งแผ่นผมก็ส่งทีละแผ่นห้าบาทนี่ผมก็ส่งเสร็จผมก็ไปไ่อฝังมาแปาะแล้วซื้อหนังสือมั่งอะไรเงี้ยเพราะหนังสือมันราคาเจ็ดสิบตังค์ก็ใช้ได้เลยผมนึกแบบเขียนไปเรื่อยๆไม่ต้องไปรีบไปร้อนแต่แผ่นมันใหญ่เราก็ส่งทีละแผ่นผมก็อายุสิบสี่สิบห้าแล้ว าก็ซื้อหนังสือมาหนังสือผมจะมีเยอะหนังสือผีหนังสืออะไรเต็มไปหมดเลยก็จะไปเดินตามสนามหลวงของสมัยก่อนเนี่ยบางทีก็เอามาจากหนังสือพิมพ์ชอบกวามเมติกันอะไรพวกเนี้ยเรื่องผีอะไรเราเขียนลักษณะเนี่ยสมัยก่อนมันขายง่ายเพราะมันมีหงพิมพ์เยอะแต่เราก็ต้องทําให้ดีทนไม่ดีมีไม่เอาด้วยนะเลือกไปเยอะเพราะทำงานไม่ดีเนี่ยเงินมันดีนะแต่ผมทําไม่ได้อย่างเขาทําไปเรื่อยขอให้ดีที่สุดจะไปวันละเล่มสองเล่มเลยผมทําไม่ได้เพื่อนผมเขียนได้ทวันละเล่มอะแต่ผมอาทิตละเล่ม เร่งไม่ได้เร่งเร่งเสียหมดเราต้องรักษาระดับเราไว้ความซื่อสัตย์เราเขียนเล่มตรงนี้ทุกอาทิตย์นะกว่าเราจะได้เงินไม้โู่ให้เมียกินนะเขารออยู่ถ้าเราไปโกงเขาเนี้ยเสร็จเลยส่วนผมนี่มีโงพิมเยอะเลยที่ผมทําได้หมดเพราะงานเราดีแล้วผมก็ไปเหมางานมามาให้ลูกน้องเขียนไม่ต้องเขียนอะไรเขียนปกอย่างเดียวพิมมืออาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าความซื่อสัตย์สำคัญอย่าอย่าไปคิดว่าเอ้ยพอขายได้แล้วยังไงก็ได้ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นผมก็ไม่ไปเคยไปคดโกงใครนะเออผมผมนั่งคิดสงสัยเราไม่เคยไปโกงเด็กนะเราถึงอยู่ได้มาถึงวันนี้ปมสสามสิ6หก่ห้ผมพนยิมิตไมิติเก่งกระตูญี่ปุ่นได,ดีาปีเลยมอนดับันบอลหมัดดาวเหนือกระตูนี้ดังๆนะเลยเออกอาทิตย์ละครงนะออกปุ๊บมีคนมารอเลยเขาขายแค่เลยมาสิบบาทกระตูนี้มัน มันเหลือเหลืออยู่ที่เดียวที่ผมเนี่ยทุกอย่างนะปกแปะกเนี่ยสีเขาเขียนหมดจัดรูปเล่มผมก็ทำหมดรับการ์ตูนผมก็เป็นคนรับมาเราต้องเอาเรื่องดีๆไปเสนอเขาเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยคนแก่เขาอ่านตามมันนอกะมอตัวเล็กไม่เห็นละตัวหนังสือต้องใหญ่นะรูปต้องสวยนะเรื่องต้องดีไต้องหล่อต้องสวยนะรลายต้องดุนะแล้วเป็นเรื่องเป็นราวนะไม่ใช่สเปร์ละไม่เอานะแต่ผมก็พยายามบอกเราว่าตอนจบเนี่ยนะมีสรุปนิดหน่อยนะ ทำอย่างนี้ได้ผลอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้ผลอย่างนี้อย่างนี้นมันมันก็สอนอยูน่นานแล้วตอนนี้ผมสิบาทแล้วนะสิบาทจะสามเล่มนะที่อื่นเขาสองเล่มนะสมัยก่อนที่ผมขายที่ดีนะผมติดอันดับหนึ่งในยี่สิบของเซเว่นนะกระตุนผมเนี่ยขายถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นตะ์มันมันไม่สวยมันแข็งอย่างเนี้ยมันก็เขียนได้นะแต่มันลื่นนะไม่เหมือนกระดาษเบรคอยู่เนะบรคเบรคหมยออันนี้เป็นกระจก เส้นออกมาก็ใหญ่ใหญ่แต่พวกนี้มันจะแต่งได้ขเขาใช้ผูกปั้นเป็ดเนี่ยมีเส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรเขาเนี่ยคือขปั้นได้หมดนี่ผมแคชจาะตีประตูนไทยกดติดตามไปผมหน่อยนะอันนี้ประแต๋วจะอ่านเรื่องผีตานีครึ่งตัวของลุงชายนะคะแกเงื้อมีดแล้วควันฉับไปที่โคนต้น เราไปหอมตอนแรกน่าทไงก็ไม่เหนื่อยแม่อะไรแต่พอร่างกายเรามันไม่ไหวนี่มันเมื่อยหลังนะจิตใจมันหนุ่มแต่ตัวมันแก่สังขารมันร่วงโรยแต่จิตใจเราเนี่ยมันยังเหมือนเดิมที่เราอยากจะทำารั้นงนี้เด็กที่เขียนอยู่กับผมมันบอกว่าถ้าไม่มาดูผมนะมันก็นึกว่าวัยรุ่นเขียนอะไรพวกเนี้เพราะว่าตั้งแต่อายุสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านี่น่ะทำเลื่อยๆทำนตาย ตกตายก็อ,อพูพกันนะไปไปเยอะนะมีจออาบไหนไปได้ไปพร้อมกันมันไม่มีใครทำนะความสุขของาํานมีความสุขบ้านแล้วก็คททรอบครัวทำให้ดีผมเชื่อมั่น เศรษฐกิจพอเพียงครับ